เว้าถึงนักแบดที่เจอกับน้องวิวอะครับ น้องวิวเนาะ กุลวุฒิครับ ที่ชนะน้องวิวรอบชิงนะครับ ที่เขาเอิ้นว่าวิคเตอร์นะครับ แบดมินตันเดนมาร์กนะครับ คนสูงๆ นะครับ รอบชิงเนาะ ที่น้องวิวได้เอาแพ้ไปทั้งสองเซตนะครับ ฮู้ประวัติเขาแล้วได้ยอมรับในความมุ่งมั่นตั้งใจของเขานะครับ ว่ามาเล่นกีฬาชนิดนี้นี่ เขาทุ่มเทแล้วเขาศึกษานี่จริงจังอีหลี เพราะว่าพอจะฮู้ว่า คันว่าเว้าถึงแบดมินตันนี่ต้องเป็นจีนนะครับ ต้นตำรับเนาะ ที่เขาเก่ง แล้วต่อมาก็สิมีแถวสิงคโปร์ มาเลย์ หรือนี่นะครับ อ้อมแอ้มไทยนี่เก่งขึ้นมานะครับ แต่นี่เอาคนเดนมาร์กเนาะ นึกว่ามันจะห่างไกลกีฬาประเภทนี้นะครับ แต่เพิ่นนี่ การที่เขามาเล่นกีฬานี่คือศึกษากับนี่ กับจีนนี่ ศึกษาคักอยู่ครับ จนถึงขั้นเรียนภาษานะครับ ภาษาจีนนี่ก็เรียนสามารถเว้าตอบโต้เป็นประโยคเป็นหยังได้ ได้ภาษานี่พร้อมครับ เคยเห็นเขาเอาคลิปมาให้เบิ่งนะครับ คลิปที่เขาสัมภาษณ์นักกีฬาคนนี้ครับ วิคเตอร์นะครับ เว้าตอบโต้กับนักข่าวนี่ เขาเว้าเป็นภาษาจีน ถามกันตอบกันนะครับ เว้าเก่ง แล้วเว้าเก่ง เว้าสำเนียงนี่ได้ แล้วเป็นประโยคยาวๆ หยังก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาเรียนมา เขาศึกษามา ขนาดว่าคนที่สัมภาษณ์นี่ยังเว้า คิดว่าเว้านี่สิบ่เก่งส่ำที่นักกีฬาคนนี้เว้าตอบโต้ซ้ำนะครับ แต่ว่าเขาเรียนเขาศึกษามา ให้เขาลึกซึ้งในกีฬาประเภทนี้อีหลีเนาะครับ แล้วเป็นคุณลักษณ์ที่พิเศษก็คือเป็นคนสูง ตามที่ได้เบิ่งนี่เห็นนะครับ สูงแบบออกเก้งก้างนะครับ แต่พอมาแข่งแบดแล้วนี่ บ่มีความเก้งก้างหยังเลย ทั้งเร็วทั้งหยัง การยืนการหยังในคอร์ตในหยังนี่ การถอย เดินถอย การนั่น บ่มีการพลาดเลยเนาะครับ ชนะไทยได้อย่างเด็ดขาด ไทยก็ยอมรับว่าเก่งอีหลี แล้วเป็นครองมือหนึ่งของโลกนี่ได้ยาวนานพร้อมครับ ที่แผ่วลงแล้วแพ้จีน แชมป์แข่งขันระดับโลกก็คือเขาร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เกิดจากการบาดเจ็บจากหยัง คันเป็นหุ่นปกติสมบูรณ์นี่ บ่มีไผสู้ได้เลยครับ ตอนนี้คือสมเป็นแชมป์โลกมือหนึ่งอีหลี แล้วสมได้โอลิมปิก สมได้เป็นแชมป์โอลิมปิกนะครับ แล้วที่เห็นอย่างหนึ่งนี่เดนมาร์กปิงปองก็เก่งครับ ตามที่แข่งรอบทีมบ่ เจอกับจีนกับนั่นก็เบียดกันสูสีครับ เลยเบิ่งได้ว่าประเทศนี้คันเขามาแข่งแบดจั่งซี้ เขาก็ศึกษาจากจีนจากหยังทั้งภาษานะครับ เขาลึกซึ้งนำอันกีฬาประเภทนี้ครับ แต่ปิงปองก็น่าจะเป็นคือกันครับ เขาจะคลุกคลี เพราะว่าจีนก็เป็นต้นตำรับอยู่แล้วครับ ความเก่งเรื่องปิงปองมานานนะครับ ต้องยอมรับว่าเขาศึกษาอย่างถ่องแท้ เขาลึกซึ้งอีหลี รู้ภาษาจีนพร้อม แล้วตั้งใจมาแข่งกีฬาประเภทนี้จริงๆ นะครับ มีเกร็ดที่ได้ยินได้เบิ่งมากับนักกีฬาคนนี้ มาเว้าสู่ฟังแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ